สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by พิญญาค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานไพ่ครั้ง ในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านด้วยค่ะ อู้ <laughs> สาลิกาลิ้นทองกับความลับมา พลังงานความสำเร็จ อ่ะหงายเฉพาะเท่านี้ ว้ายพระแม่กาลีมา รับเลยแล้วกันนะคะ เพื่อมิให้เป็นการเสียเวลา โหย ถ้าแม่กาลีมาตัดสินนะ มาฟื้นฟูให้ไหมคะ ทำสิ่งใดก็สำเร็จนะ ก็เบื้องบนควบคุมดูแลอยู่ ท่านดูแล ปกป้องรักคุ้มภัย โอ้ มีพระราหูด้วย หลับผู้ใหญ่ตกมาค่ะ พอแล้วเนาะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานบุญพลังงานบวกในวันนี้ เป็นพลังงานจากไพ่ขลังนะคะ เพื่อนๆทำอะไรตอนนี้จะมีความสำเร็จในทางธรรมก่อน เพราะว่าครูบาอาจารย์อย่าง องค์มหาเทพองค์มหาเทวี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือค่ะมาปรากฏอยู่เนาะ เห็นถึงการทำงานที่เพื่อนๆต้องใช้การตัดสินใจอย่างยุติธรรม แล้วก็ใช้คำพูดเป็นเลิศด้วยมีสัจจะแห่งความสำเร็จค่ะเรียกว่าจะเป็นมนตาแห่งการฟื้นฟูเลยนะคะกฎแห่งกรรมและการตื่นรู้ตอนนี้ค่ะ เตือนให้เรารู้จักการตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตค่ะเพื่อนๆ คือ ไพ่ความลับและการควบคุมเนี่ยนะคะสื่อถึงจิตใจภายในค่ะที่ ให้สำรวจให้รู้เท่าทันกิเลสที่คอยชักใยเราอยู่เนาะเมื่อเรามีสติเรารักษาสัจจะนะคะเรามีสติเรารักษาสัจจะ พลังบุญนะคะนะพลังบุญจะช่วยเราค่ะให้พ้นจากบ่วงกรรมเข้าสู่สภาวะฟื้นฟูเนาะ recovery ได้ค่ะนะ ก็จะสดใสทีเดียวแหละนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืม